สวัสดีครับเพื่อนๆนักเดินป่าทุกคนวันนี้ผมอยากจะมาแนะนำเต็นท์สำหรับสองคนที่เรียกได้ว่ามีความสมบุกสมบันเป็นอย่างมากเลยนะครับซึ่งเจ้าเต็นท์ที่เรากำลังจะพูดถึงวันนี้ก็คือเต็นท์ K2 รุ่น motorrad นั่นเองครับ เต็นท์ตัวนี้เนี่ยผมเองได้ทำการทดสอบด้วยการนำไปกางทั้งบนยอดดอยแล้วก็ในป่าลึกมาทั่วประเทศแล้วนะครับ แล้วเพื่อให้เป็นการง่ายที่ในการตัดสินใจนะครับวันนี้ผมจะลองมาพูดถึงข้อดีข้อเสียของเต็นท์ K2 รุ่น motorrad กันนะครับว่ามีอะไรที่ควรรู้ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อกันบ้างนะครับสำหรับข้อดีที่สุดของเต็นท์รุ่น motorrad นะครับก็คือภายในครับภายในของเต็นท์เนี่ย มีความกว้างประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรเนี่ยทำให้สามารถนอนหลับสองคนได้อย่างสบายครับแถมยังมีพื้นที่เหลือตรงประมาณปลายเท้าสำหรับการเก็บกระเป๋าประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ลิตรได้อีกด้วยทำให้ไม่ต้องกลัวว่าเวลาฝนตกเนี่ยกระเป๋าที่อยู่ข้างนอกจะเปียกฝนครับ แต่บางครั้งความกว้างของเจ้า K2 motorrad เองก็มีปัญหาเหมือนกันครับอย่างเช่นเวลาที่เราไปกางบนยอดดอยหรือในป่าลึกที่ไม่ค่อยมีพื้นที่เหมาะสำหรับการตั้งแคมป์สักเท่าไหร่เนี่ย จะทำให้กางค่อนข้างยากครับ แต่ข้อดีที่สุดของเต็นท์ K2 นะครับก็คือเขามีประกันให้เราแบบตลอดชีพนะครับขอย้ำว่าตลอดชีพเพราะอย่างนั้นเนี่ยถ้าหากมีปัญหาของเรื่องโครงเต็นท์ พังพื้นเต็นท์ทะลุจากการตั้งแคมป์หรือว่าการเคลือบภายนอกกันน้ำของเต็นท์เนี่ยเสื่อมสภาพไปตามเวลาการใช้งานเนี่ยก็สามารถส่งเคลมกับทาง K2 ได้เลยครับ สำหรับเรื่องของน้ำหนักนะครับเต็นท์ K2 motorrad เนี่ยถือว่าเป็นเต็นท์ที่เบา เพราะว่าตัวเต็นท์เนี่ยมีน้ำหนักอยู่ประมาณ สองจุดสอง กิโลกรัมยังไม่รวม ground sheet แล้วก็เชือกแล้วก็สมอบกนะครับแต่ถ้าหากรวมอุปกรณ์ทั้งหมดแล้วเนี่ยน้ำหนักจะอยู่ประมาณที่ สองจุดหก ถึง สองจุดเจ็ด กิโลกรัมถ้าหากเทียบกับเต็นท์ในสเปคเดียวกันแล้วผมถือว่าเต็นท์รุ่นนี้ยังถือว่าเบาเหมาะกับการเอาไปเดินป่าเหมือนกันครับในส่วนของการกางเพื่อใช้งานนะครับเต็นท์ K2 motorrad เนี่ยถือว่ากางได้ง่ายมากครับเพราะว่ารูปแบบของการกางเนี่ยเป็นเต็นท์โดมแบบมาตรฐานทำให้แม้แต่ผู้หญิงคนเดียวก็สามารถที่จะกางใช้งานเต็นท์ K2 motorrad ได้ด้วยตัวเองคนเดียวครับ ในเรื่องของประสิทธิภาพของการกันฝนกันน้ำกันน้ำค้างนะครับหลังจากที่ผมนำ K2 motorrad ไปใช้แบบหลายทริปมากผมก็พบว่าเต็นท์ K2 motorrad เนี่ยเป็นเต็นท์ที่สามารถกันน้ำกันฝนกันลมได้ดีมากเลยครับ เพื่อช่วยเพื่อนๆที่กำลังให้ความสนใจกับเต็นท์ K2 รุ่น motorrad อยู่นะครับในวิดีโอเนี้ยผมก็ได้แนบคลิปเหตุการณ์ที่ผมได้นำเต็นท์ K2 motorrad เนี่ยไปใช้งานในสถานการณ์ต่างๆมาให้เพื่อนๆรับชมกันแบบจริงๆเลยนะครับว่าเวลาที่ K2 motorrad เนี่ยเจอสายฝนกับสายลมที่รุนแรงเนี่ยรวมทั้งน้ำค้างที่ลงหนาจัดเนี่ยจะสามารถมีประสิทธิภาพในการป้องกันแล้วก็ช่วยให้พวกเราสามารถนอนหลับพักผ่อนได้มากน้อยแค่ไหนไปดูกันเลยครับ จากคลิปจะสังเกตได้นะครับว่าฝนตกค่อนข้างรุนแรงเลยทีเดียวแต่ว่าคนอยู่ในเต็นท์กับสุนัขที่มาขออาศัยนอนอยู่หน้าเต็นท์เองเนี่ยก็ไม่ได้รับผลกระทบนะครับคราวนี้เราลองมาดูกันดีกว่าครับว่าถ้าหากสภาพอากาศเลวร้ายมากขึ้น ลมพัดแรงขึ้นฝนพัดตกแรงมากขึ้นเนี่ยจะส่งผลต่อการใช้งานของเต็นท์ K2 motorrad อย่างไรกันบ้างครับ ถึงแม้ว่าภายนอกฝนจะตกหนักมากนะครับ แต่ภายในของเต็นท์ K2 motorrad ก็ถือว่าแห้งสนิทดีเลยครับ คราวนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าถ้าหากฝนตกหนักมากกว่านี้ลมแรงกว่านี้จะเป็นยังไงกันบ้างครับ ส่วนเรื่องของประสิทธิภาพในการป้องกันน้ำค้างเนี่ย K2 motorrad ก็ถือว่าทำออกมาได้น่าประทับใจมากครับ K2 motorrad ถือว่าเป็นเต็นท์ตัวหนึ่งที่น่าประทับใจมากครับ ถ้าหากใครกำลังมองหาเต็นท์ดีสักอันที่สำหรับการเดินทางสองคนในการลุยพื้นที่ ไม่ว่าจะลมแรงหมอกลงหนา หรือว่ามีฝนตกหนักเนี่ย ผมขอแนะนำเลยครับว่า K2 motorrad เนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจ และทุกคนก็ไม่ควรมองข้ามอย่างแน่นอนครับ สำหรับรีวิวเต็นท์ K2 รุ่น motorrad ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าข้อมูลในวันนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันนะครับ